รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำนายฝัน หากท่านฝันว่า ได้รับทองคำ มีคนนำทองมาให้ ได้จับ ได้ใส่สร้อยทองคำ ได้รับทองแท่ง ได้เห็น หรือได้สวมใส่แหวนทองคำ ทำนายว่า โชคลาภครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง ความฝันเช่นนี้ ถือเป็นนิมิตอันดี หมายความได้ว่า หากท่านคิดการใด หรือสิ่งใดไว้ ท่านจะสมดังหวัง หากท่านทำการงานอันใด จะไม่มีปัญหา ราบรื่น และมีผู้คอยสนับสนุนท่าน หากผู้ฝันเป็นโสดอยู่ ก็จะได้พบเนื้อคู่อุปถัมภ์ แต่หากแต่งงานแล้ว และกำลังตั้งครรภ์ ทำนายได้ว่า ท่านกำลังจะได้บุตร ซึ่งเป็นบุตรสาวน่ารัก เป็นผู้มีบุญมาเกิด และจะนำแต่ความสุขความร่มเย็นมาสู่ครอบครัวของท่าน หากท่านฝันว่าได้รับทองคำ มีคนนำทองมาให้ เลขมงคลคือ 0 6 7 และเลข 9หากท่านฝันว่า เห็นเงิน มีคนเอาเงินมาให้ ได้พบหรือได้จับแบงค์พัน ธนบัตร เหรียญเงิน ตามตำราโบราณ ทำนายไว้ว่า ท่านกำลังจะมีปัญหา ท่านอาจจะได้รับเคราะห์ หรือเดือดร้อนจากการเสียเงินเสียทองเพราะความเจ็บป่วย อาจจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเพราะครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน ถ้ามีลูกหนี้อยู่ อาจจะถูกโกงหรือยักยอกทรัพย์สินไปได้ แต่หากหญิงใดกำลังตั้งครรภ์แล้วฝันเห็นถุงเงิน หรือได้จับถุงเงิน ทำนายได้ว่าจะมีบุตรชายซึ่งเป็นผู้มีวาสนาดีหากท่านฝันเห็นเงิน เลขมงคลได้แก่ เลข 5 6 8 และเลข 9 ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ